วันนี้นกพามาเที่ยว มาเดินนะคะมาเดิน อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นที่ที่นกเคยพามานานแล้วนะ ช่วงนั้นจะมี ช่วงนี้ดอกกุหลาบจะเยอะ แต่ตอนนี้ดอกกุหลาบไม่มีนะคะ เป็นลักษณะดอกป๊อปปี้แทนนะคะ มีป๊อปปี้สีออก ม่วงชมพูนะคะมันสวยมากเลย แต่ออกน้อยค่ะยังไม่ออกเยอะ มีแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นว่ามีอีกหรือเปล่านะคะ ให้ดูภาพกว้างๆไปก่อนนะคะ ที่นกจะพาเดินนะคะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะ ไม่มีเมฆเลยนะคะ รู้สึกว่าเขากำลังจะบานนะเพื่อน กำลังจะบานนะ ทั้งต้นเลยนะคะ ประมาณ น่าจะสัก 3-4 อาทิตย์นี่น่าจะบานเต็มที่นะเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับมาใหม่นะคะ มาดูว่าคืออะไรนะคะ สวยค่ะป่าดอกป๊อปปี้นะ เป็นดงเหมือนกันนะคะดงแต่ดงไม่ใหญ่มากแต่ก็สวยอ่ะ นี่ค่ะอีกที่หนึ่งนะคะ ดอกอันนี้นกไม่แน่ใจนะว่าเราเคยเห็นที่ไหนกันหรือเปล่านะ เหมือนว่าจะไม่เคยนะคะ นี่ก็สวยค่ะเพื่อน เป็นพุ่มเลยนะ
Tomando fotos a las flores.
Ya pasa un caño, ¿no? Porque
เพื่อนๆเห็นไหมคะ ที่เขียวๆโน่นน่ะนะคะ นั่นคือต้นมัสตาร์ดทั้งนั้นเลยนะคะน่ะมัสตาร์ดหรือ mustard green นะคะ แต่อันนี้เขายังเล็กอยู่ไม่ค่อยยังไม่มีดอกนะคะมัน มีดอกน้อยอ่ะ ก็ยังเขียวอยู่นะคะเนี่ยค่ะป่าเป็นป่าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนหลังนกสามารถมาเก็บ เอาไปทำกับข้าวได้นะเนี่ย เพราะว่าเขาจะแก่ช้ากว่าที่อื่นนะคะแต่ก็มีบางต้นนะคะที่ว่า แก่แล้วก็มีนะคะหมายถึงว่าออกดอกอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวนกจะให้ดูว่ามีทั้งสองพันธุ์เหมือนกันนะคะ พันธุ์ออกม่วงขาวนะแล้วก็สีเหลืองนะที่ปนกันอยู่นะคะ นี่ก็ใช่เลยนะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนใหม่คงไม่เคยเห็นนะคะนกเคยพามาตรงนี้ นานแล้วเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ก็เลยพามาใหม่ นี่ค่ะเพื่อนๆดูนะนี่ มีดอกแล้วนะคะ สีม่วงสีขาวคือสีเหลืองเนี่ยนะอันนี้คือสีเหลืองนะ นี่คือสีม่วงนะคะคือ เห็นไหมคะ สวยกินได้ค่ะสวยกินได้ อร่อยขมๆนะเป็น ยาระบายอ่อนๆนะเพื่อนดู ข้างล่างโน้นนะคะ ต้นสูงมากท่วมหัวนกเลยนะคะ ดูนะคะเพราะว่าแถบนี้เนี่ย โน่นนะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะตรงโน้นเป็นที่ลานเลี้ยงม้าทั้งนั้นเลยนะคะน่ะโรงเลี้ยงม้านะ ข้างหลังโน้นนะคะ เป็นที่เลี้ยงม้าเป็นที่ คอกม้าน่ะเป็นลักษณะคอกม้านะ แถบนี้ก็เขาจะขี่ม้าไปเล่นบ่อยก็เลยจะอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะว่ามีปุ๋ยมีอะไรได้ปุ๋ยเยอะนะคะ ป่าเลย เขียวหมดเลย เขียว เดี๋ยวนกจะเก็บไปกินบ้างนะเดี๋ยววันนี้คงเก็บบ้างนะ เพราะของเก่าก็หมดไปแล้วนะคะเพื่อน โชคดีที่มีผักแบบว่าเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะเพื่อนๆทานแล้วแบบระบายดีมากนะ ตามภูเขาแบบนี้เนินแบบนี้นะคะมีทั่วไปเลยค่ะที่แคลิฟอร์เนียนะ เวลาเดินทางไปไหนเนี่ยเพื่อนจะเห็นนะเต็มภูเขาเหลืองไปหมดเลยนะแต่ส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองนะ โน่นนะที่ยอดเขาตรงโน้นนะเพื่อนที่คนเดินเดินอยู่ตรงโน้นนะแก่แล้วนะ จะเจอแดดมากจะแก่เร็วนะตรงนู้นนะ เดินมาเดี่ยวๆเลยค่ะ ตัวคนเดียวเดี่ยวเดียว นกที่นี่เขาจะไม่ค่อยกลัวคนนะเพื่อน เพราะว่าคนจะไม่ทำร้ายเขานะ งั้นมองหาอะไรก็ไม่ทราบอ่ะ เดินมาใกล้นกแล้วนะคะเนี่ย ดูกลุ่มนกนะคะ ดอกสีขาวทองนะนกเพิ่งทราบว่าเขามีดอกสีเหลืองนะเพื่อนดูนะ แต่สีของเขาเนี่ยมองไกลๆจะสีขาวทอง เขาเรียกสีขาวเงินนะไม่ใช่ขาวทองนะสวยมากนะ มีดอกสีเหลืองค่ะ นี่ก็เป็นลักษณะสวนหย่อมเล็กๆนะคะเพื่อน ปลูกดอกไม้ผสมผสานนะคะ ก็สวยดีนะคะ แถบนี้ก็เป็น landscape ที่สวยนะเพื่อน เห็นไหมคะ ข้างบนตรงโน้นนะคะ จะมีเริ่มปลูกดอกไม้เยอะค่ะ ตรงนี้เป็นคอกม้าที่นกบอกนะคะเนี่ย มีเลี้ยงม้าไว้นะเพื่อน จะให้อาหารม้านะ อาจจะมีการแข่งม้าด้วยหรือเปล่านกไม่ทราบนะ แต่อยู่ข้างหลังตรงโน้นนะจะมีม้าเยอะมากนะแต่แค่ตรงนี้เล็กๆนะ เหมือนเขาจะฝึกอะไรสักอย่างนะ นี่นะคะเพื่อนที่นก เล่าให้ฟังที่นกบอกไปว่าเป็นที่คอกม้านะ เนี่ยเยอะเลยนะ เป็นคอกม้าเลี้ยงม้านะแถวนี้ เหมือนคล้ายว่าเป็น ศูนย์กลางใครมีม้ามาฝากไว้ที่นี่ได้อะไรประมาณนี้นะ ตรงนั้นก็คือที่เราเพิ่งผ่านมานะ เยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ ไม่รู้กี่หลังคากี่คอกนะคะ เห็นขาวๆตรงโน้นไหมคะ จะเป็นที่ เดินเหลืองนะคะ นั่นคือ mustard green หรือมัสตาร์ดนะคะ ตาม เชิงเขาแบบนี้นะคะเพื่อน
A lot over there. Mount Baldy, we call Baldy.
นกจะให้ดูภูเขา snow ด้านเพื่อนเนี่ย เห็นไหมคะขาวๆนั่นนะคะทั้งหมดเลยค่ะ ยอดภูเขานะ snow ค่ะ snow เห็นไหมคะเหมือนเมฆอะไม่ใช่เมฆนะคะเนี่ย วันนี้ท้องฟ้า แจ่มใสนะ แต่นั้นเป็นภูเขานะ ภูเขาที่มี snow อยู่ไกลมากค่ะ อันนี้นะคะเห็นชัดนะ เหมือนฟูจิเลยค่ะเพื่อน บ้านนก ก็มี snow นะ แต่ว่าอยู่บนยอดเขานะ ไกลค่ะไกลเพื่อน ต้องขับรถไปไกลมากแล้วต้องปีนขึ้นไปเยอะมากค่ะถึงจะเจอ snow นะ